สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนนะครับผมวันนี้มาเดน eating นะวันนี้ผมพามาห้องอาหารที่โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะครับกรุงเทพซึ่งห้องอาหารนี้คือห้องอาหาร Gaston นะครับเป็นห้องอาหารแนวสไตล์ French bistro เลย คือบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็อาหารที่นี่จะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงไปครับ ครับสำหรับห้องอาหาร Gaston นะครับก็คือเป็นห้องอาหารสไตล์ French Bistro ก็คืออาหารฝรั่งเศสแท้ๆเลยแล้วก็ปรุงโดยเชฟฝรั่งเศสด้วย นี่ถ้าเกิดว่าใครมาวันธรรมดานะ ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้พอที่ผมมาจะเป็นวันบุฟเฟ่ต์นะครับเขาเฉลิมฉลองวันแม่เป็นวันเดียววันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จัดเป็น à la carte ปกติ แต่ว่าช่วงบุฟเฟ่อะไรเขาก็จัดเป็นตามเทศกาลนะครับก็ดูกันต่อไป แต่ถ้าเป็น à la carte เดี๋ยวผมจะให้ดูเมนู à la carte กันก่อน นี่นะครับเมนู à la carte เขาก็จะมีอ่าหมดเลยนะครับ มีตัวที่เป็นมี cold starter ด้วยมี hot starter เป็นส่วน starter นะครับ แล้วก็มีส่วนที่เป็น fish and seafood แล้วก็มีเนื้อ คือผมจะบอกว่าที่เนี่ยเขาเด่นเรื่องของวัตถุดิบซีฟู้ดด้วยนะ แล้วก็เชฟเป็นฝรั่งเศสเลยนะครับ เนี่ยอย่างเช่นมีตัวนี้นะครับ มี seared salmon steak นะครับ แล้วก็มี baked sea bass นะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นเนื้อด้วย แล้วก็มีส่วนที่เป็น butcher corner ด้วย แล้วก็ตัวเด็ดอีกอันนึงที่เขาบอกเลยก็คือจะเป็นตัวสเต็กนะครับ มีสเต็กด้วยที่ดี เมนูประมาณนี้แล้วก็ราคาไม่แรงนะครับราคาที่นี่ราคาไม่แรง ราคาอยู่ที่ สามร้อย เท่านั้น สามร้อย ต้นๆนะครับ สองสามร้อย เท่านั้นราคาไม่แรงเลยกับห้องอาหารโรงแรม ห้า ดาวแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูจะเป็นยังไงนะครับ อาหารที่นี่เป็นยังไงไปครับห้องอาหารที่นี่นะครับก็จะมี welcome drink ด้วยนะทุกคนนี่เลยนะ นี่จะเป็นตัว welcome drink นะครับ มีซ่าๆด้วยนะไหนขอชิมหน่อยนะ อืม สุดยอด ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์บุฟเฟ่ต์นะพอดีวันนี้ผมจะมากินเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยทุกคนก็จะมีโซนเป็นเคาน์เตอร์นะครับซึ่งอาหารของนี่ก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับปรุงโดยเชฟฝรั่งเศสเลย อย่างตัวนี้นะครับเป็น chicken mushroom vinaigrette cream เว้ยอันนี้เป็นไก่ไก่ mushroom นะครับ โดยจริงๆอาหารตรงนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นแบบ à la carte นะครับแต่ว่าวันนี้เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันแม่นะครับเขาก็จะจัดเป็นตัวบุฟเฟ่ต์ขึ้นมาให้เราด้วย นี่ โปรโมชั่นบุฟเฟ่ของวันแม่นะครับ ก็จะอยู่ถึงแค่วันที่ สิบเอ็ด เท่านั้นวันเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยมาสั่งไป à la carte ได้ นี่อันตัวเป็นมะเขือมะเขือเทศนะทุกคน อันนี้ผมจะคีบยังไงดีเอ่ยนี่เอาไงดีกว่า ฟึบมะเขือเทศหนึ่งอัน อ่ะ นี่ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมากินแบบบุฟเฟ่ต์นะ เดี๋ยวมาดูกันนี่เขามีตัวนี้นะครับ ตัว mackerel Lilas ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ขออภัยแต่ว่าสวยงามมากนี่ดู โอ้โห ดูดิ แบบนี้เลยนะครับ นี่เราต้องจัดจานสวยๆกันนิดนึงนะ ผมเป็นคนกินจุอยู่แล้ว แล้ววันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเข้าทางนะครับ เข้าทางเลย นะแล้วก็อันนี้คือตัวอะไรนะครับ
อ่าตัวนี้คือเป็น mackerel ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอ่าแซลมอน
อ๋อ
smoke
อันนี้เป็นแซลมอน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกินคู่กับแซลมอนได้ใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้สามารถทานคู่กับขนมปังได้ค่ะ
อ๋อ ขนมปังใช่ไหมครับ ได้ อ่า ตัวนี้นะครับทานคู่กับขนมปังได้ด้วยนะ จริงๆมันน่าต้องมาปาดขนมปัง เป็นเหมือน mackerel เหมือนทูน่า ผมน่าจะทำผิดไม่เป็นไรขอชิมนิดนึงก่อน นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น fish terrine อร่อยชิมหน่อย นี่ อันนี้ก็ขอสองชิ้นนะครับ นี่ มาครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Yellowtail Carpaccio นะครับ เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนี่ นี่มาครับ อันนี้จะเป็นจานรวมปลานะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาขนมปังมากินกันกับตัวนี้ด้วย เดี๋ยวจะขอชิมก่อนไป สองตัวนี้ไม่ต้องให้แจม
จะลองทานคู่กันก็ได้
อ๋อ โอเค เป็นแอปริคอต โอเค ตัวนี้นะฮะเป็น apricot jam นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับตัว ที่เป็นเนื้อกัน เดี๋ยวใส่แจมก่อน หยอดลงมาปึ๊บ แน่ นิดนึงเราเป็นคนกินเยอะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ไป ขอบคุณครับ มาครับทุกคนได้เวลาริมรสอาหารกันกับห้องอาหาร Gaston แล้วนะ ผมจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก แล้วก็เชฟเป็นคนฝรั่งเศสจริงๆนะครับปรุงโดยอาหารเชฟฝรั่งเศสเลย แล้วก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ถ้ามา à la carte ก็คือไม่แรงนะครับ ส่วนวันนี้ผมมาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาริมรสอาหารที่นี่กันว่าเป็นยังไง มาบุฟเฟ่ต์นะครับ ตอนนี้เต็มโต๊ะนะทุกคนนี่เลยผมว่าจะมีตัวนี้เป็นตัวแซลมอนเวลลิงตันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโซนของปลาที่เราไปตักมานะครับ มีปลาแซลมอน มีปลาอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนของตัวที่เป็นเอ่อหมูแล้วก็ cold cut อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะทำเป็นตัว stack stack แบบนี้นะ เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสทุกคนสวยงามมาก ตัวนี้นะครับจะเป็นโซนเดียวกับที่ผมไปตักตัวแซลมอนเวลลิงตันเลย เขาจะมีทั้งตัวไก่แล้วก็ตัวมะเขือเทศ แล้วก็ตัวปลาปลาอบ แล้วก็ตัวสเต็ก คือผมจะบอกว่าโดยรวมเนี่ยอาหารน่ะดีมากเลย เดี๋ยวถัดไปเราจะไปลุยกัน ไปครับ มาครับได้เวลาลุย เดี๋ยวผมจะชิมนี้ก่อนเลยนะครับ จานนี้นะก็จะมีตัวมะเขือเทศแล้วก็ตัวปลา คือตัวปลาเขามีซอส beurre blanc ซอสซอส something ถ้าผมเรียกผิดขออภัยเลยนะ เพราะว่าชื่อมันยากเหมือนกันเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนี่ อันนี้เป็นตัวปลานะครับชิมมา อืม ซอสตัวซอสอร่อยมาก ตัวถัดไปเป็นสเต็กนะมาดูกัน นี่ นี่ครับ นี่ มา อืม อันนี้ผมตักมานานละ มันเริ่มเย็นๆ อันนี้แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ถ้า à la carte มันจะไม่มีทางเย็นหรอกนะทุกคน มาลองแซลมอนกันครับ ผมว่าแซลมอนอะเด็ด เพราะว่าที่นี่นะปลาซีฟู้ดเขาดีดูดิ โห อืม อืม ชอบแซลมอนมาก มันเหมือนเป็นแซลมอนลมควันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะชื่อฝรั่งเศส แต่อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง จานถัดไปนะครับ ตัวนี้คือแซลมอนเวลลิงตัน คือผมชอบมากพวกเวลลิงตันเนี่ย เดี๋ยวจะมา test กันว่าแซลมอนเวลลิงตันนี่เป็นไง ผมจัดมาสองชิ้นเลยนะ มาครับ นี่ โห ดูดิ ทุกคนดู ความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความ ความหลายชั้น ความเยอะ นี่ คำใหญ่เลย มาหนึ่งสองสามอร่อยมาก กลมกล่อมมาก ถัดไปผมพาจะพามาดู cold cut กันนะครับ cold cut ที่นี่เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ ชิ้นใหญ่สวยมาก มีหลายแบบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมูด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ซึ่งเขาแนะนำให้กินกับตัวแยม apricot apricot jam เดี๋ยวผมมาชิมตัวนี้ก่อน นี่ โห แล้วก็นี้นะครับ นี่จะเป็น apricot jam อ่าแล้วผมก็ป้ายปุ๊บ นี่ แบบนี้ มาครับ เต็มพร้อมหนึ่งสองสามอืม อร่อยแปลกๆ มันเหมือนแบบ หมูหยอง มีรสชาติหมูหยอง อร่อยดี อันนี้ อันนี้อร่อยมาก เมื่อกี้ผมกินมาแล้ว เป็นตัวมันบดเนื้อครับ อร่อยมากเลยอ่ะ หอมด้วย อืม อร่อยจริง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเนื้อไก่ นี่มาชิมไก่กัน นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวไก่นะครับ จานนี้นะครับ มาดูกันก็คือเป็นตัวมะเขือเทศคำโตนะ มีฝาด้วยและด้านในน่าจะมีเนื้อนะครับ ผมเปิดฝาให้ดูนี่ ด้านในเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะหั่นยังไงดี หั่นครึ่งไหมอ๋อมันเป็นข้าวอ่ะทุกคนครับ คือมันเป็นเมนูสไตล์ฝรั่งเศสหมดเลยนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจตรงชื่อนะครับ ขออภัยด้วยชื่อมันยากมาก นี่ด้านในเป็นข้าวเห็นไหมนี่ มาเดี๋ยวมาชิมกัน จะเละหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาทำมาสวยงามนี่นี่อืมข้าวอบ มันกลายเป็นแบบข้าวเหมือนข้าวผัดเลยเขามีมะเขือเทศด้วยอร่อย ครับก็ที่นี่นะครับก็คือมีทั้งอาหารแล้วก็มีเครื่องดื่มมีทั้งตัวไวน์ค็อกเทลม็อกเทลสปิริตแล้วก็เบียร์นะครับกับห้องอาหาร Gaston นะทุกคนประมาณนี้เลย ซึ่งนี่นะผมจะสั่งมาเป็นตัวค็อกเทลสองอันนะครับ นี่สวยงาม หอมเฮ้ยอันนี้อร่อยนี้จะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวอีกอันหนึ่งที่เป็นค็อกเทลเหมือนกันนะครับนี่อืมสุดยอดชอบอันนี้มากกว่านะ นี่เลยนะครับ เมนูเยอะมาก
Ça chantait sur les places pour un idéal. Des petits gars pleins d'audace, à leur façon.
นี่นะครับ ของหวานก็เขามีด้วยนะ นี่จะเป็นตัว Red Fruit Tart ทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นใบเฟยครับ ขอในชิ้นนึงนะครับ ขอบคุณครับมาครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มกินกันเลยนะกับตัวนี้ นี่โอ้โห เฮ้ย ดูความหนาของครีมก่อน ครีมมี่สุดๆอะเอาเอาฝั่งนี้แล้วกันนะ ฟึบ อุ้ย โอ้โห นี่คือของเหวนคอยของเหวนว่ะ <laughs> ของหวานครับ ของหวานสไตล์ฝรั่งเศส สไตล์ฝรั่งสไตล์ฝรั่งนี่ แล้วเรากินไงดี เราจะต้องใช้ช้อนนะครับ มา ฟึบ ขอแบ่งชั้นกินแล้วกันนะ เรามันคนละชั้นนะครับ อ่า มา นี่ นี่ ชิมดิ อื้อหือโคตรหวานอะเฮ้ย แต่มันครีมมี่สุด สายหวานสายเลี่ยนห้ามพลาดเลย ชอบจานถัดไปนะครับ ของหวานก็คือนี่นะ fruit tart เรามาลองกัน เป็นเบอร์รี่นะ เบอร์รี่แดงด้วย โห เฮ้ย มันเป็นแบบ เนี่ยผมชอบครีมที่นี่มากเลยอะตั้งแต่ไอจานเมื่อกี้ละครีมมันหวานเข้มข้นแล้วก็ creamy สุดๆ นี่ อืม จริงๆมันคล้ายกัน ตัวนี้เขาจะมีเบอร์รี่มาตัดแล้วก็เป็นตัวแป้งนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแป้งกรอบๆอันนี้อร่อยกว่า ห้องอาหาร Gaston นะผมต้องบอกว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลย คือบรรยากาศดีมากอาหารก็คือทำโดยเชฟฝรั่งเศสแล้วก็นี่นะครับขวามือมีดนตรีด้วย ดนตรีก็เป็นแนวฝรั่งเศสนะครับ คือบรรยากาศดีมากแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นห้องเหมือนแบบห้อง ballroom ที่เป็นห้องเหมือนดนตรีใครสนใจไปนั่งริมรถจิบไวน์ตรงนั้นก็ได้นะครับ เยี่ยมโดยรวมคือบรรยากาศดีเลย เรียบร้อยนะครับทุกคนกับวันนี้นะครับห้องอาหาร Gaston ณโรงแรมไฮแอทเอราวัณกรุงเทพนะครับอาอยู่ติดเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับคือผมแนะนำเลยนะโดยสรุปโดยรวมเลยเนี่ยอาหารอร่อยเป็นสไตล์ฝรั่งเศสแท้ๆเลยจ๋าๆเลยเชฟเป็นฝรั่งเศสด้วยเดินมาคุยกับทุกคนที่โต๊ะเลยวันนี้ได้ทักทายเชฟไปด้วยเชฟเก่งมากอาหารอร่อยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศดีต้องบอกว่ามีดนตรีสดด้วยดนตรีเนี่ยจะมีแค่บางวันเท่านั้นนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นโซนนั่งดนตรีเนาะกับโซนนั่งร้านโซนอาหารนะครับอร่อยอาหารดีคุณภาพดีเลยแล้วก็ความสดความอร่อยของอาหารคือเยี่ยมส่วนตัวนะผมค่อนข้างชอบแล้วก็ à la carte นะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาที่ห้องอาหารเนี่ยเนาะมาได้แล้วก็มีแบบ à la carte ราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ต่อจานเท่านั้นนะครับก็ใครกำลังหาร้านดินเนอร์หรือว่าร้านกลางวันก็ได้นะครับก็ลองแวะมาดูนะครับที่ห้องอาหาร Gaston ชั้น แอล แอล โรงแรมไฮแอทเอราวัณกรุงเทพนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ part นี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยๆกันต่อแน่นอนผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ